สวัสดีกลับมาที่ Auto World Review วันนี้เราจะมาลงลึกกับ Toyota Hilux Champ รุ่นปี 2026 รถกระบะที่สร้างชื่อเสียงเรื่องความทนทาน ความน่าเชื่อถือและความอเนกประสงค์ Toyota ได้ยกระดับมาตรฐานอีกครั้งในรุ่นล่าสุดนี้ ด้วยการปรับปรุงในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกสมรรถนะการตกแต่งภายในหรือความคุ้มค่าเงินที่จ่ายมาดูกันเลยครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota Hilux Champ รุ่นปี 2026 ทำให้ทุกสายตาต้องจับจ้องด้วยรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและดุดันมากขึ้น พร้อมช่วงล้อที่กว้างและเส้นสายที่ชัดเจนให้ความรู้สึกทรงพลัง กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมการตกแต่งโครเมียมสวยงาม ถูกล้อมรอบด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่ไม่เพียงดูพรีเมียม แต่ยังให้การมองเห็นตอนกลางคืนที่ยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียว กันชนด้านหน้าถูกปรับให้มีความลู่ลมมากขึ้นและมีไฟตัดหมอกในตัวทำให้ทั้งแข็งแรงและดูทันสมัย มุมด้านข้างซิลโฮเอตของ Hilux Champ ดูคลาสสิกแต่ทันสมัยความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถสูง ช่วยให้ลุยทั้งในเมืองและทางวิบากได้สบาย โค้งซุ้มล้อและล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วยิ่งเน้นให้รถดูสมบุกสมบัน Toyota ยังเน้นเรื่องความทนทานด้วยสีตัวถังที่แข็งแรงและแผงกันชนเสริมทนต่อการใช้งานหนักด้านท้ายประตูท้ายมีโลโก้ Hilux นูนพร้อมดีไซน์ที่แข็งแรงไฟท้ายเลดดีไซน์เข้ากับด้านหน้าทำให้ภาพรวมดูพรีเมียมและสอดคล้องกันชัดเจนว่า Toyota ตั้งใจทำให้ Hilux Champ ดูสมบุกสมบันเหมือนกับสมรรถนะของมัน มาถึงเรื่องสมรรถนะ Hilux Champ รุ่นปี 2026 ให้ความประทับใจทั้งขุมพลังมีตัวเลือกเครื่องยนต์หลายแบบทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร และเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตร ขึ้นอยู่กับตลาดสำหรับรุ่นดีเซลให้กำลังประมาณ 201 แรงม้าและแรงบิด 500 นิวตันเมตร ซึ่งช่วยให้ลากจูงและบรรทุกหนักได้อย่างง่ายดาย เมื่อจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดทำให้สามารถรับน้ำหนักได้โดยไม่รู้สึกเหนื่อย ระบบช่วงล่างก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ความสมดุลระหว่างความนุ่มสบายและความแข็งแรง แหนบหลังแข็งแรงพอสำหรับบรรทุกของหนัก ส่วนด้านหน้าช่วยดูดซับแรงสะเทือนบนถนนขรุขระ ทำให้การเดินทางไกลสบายขึ้นผู้ที่ชื่นชอบลุยทางวิบากจะชอบตัวเลือกขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อมฟีเจอร์ช่วยลงทางลาดชันและเฟืองท้ายล็อก ทำให้ Hilux Champ พร้อมลุยทุกเส้นทางประหยัดน้ำมันก็มีการปรับปรุงเล็กน้อย ทำให้สมรรถนะเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายน้ำมัน เมื่อก้าวเข้ามาภายใน Toyota Hilux Champ รุ่นปี 2026 คุณจะพบกับห้องโดยสารที่ทั้งใช้งานได้จริงและหรูหรากว่าที่คิด Toyota ให้ความสำคัญกับความสบายของผู้ขับขี่ เบาะนั่งบุด้วยวัสดุคุณภาพสูงและทนทาน เบาะคนขับรองรับสรีระได้ดีเหมาะกับการเดินทางไกลในรุ่นท็อปยังมีตัวเลือกเบาะหนังเพิ่มความหรูหรา แดชบอร์ดถูกออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัย พร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ใช้งานง่ายบนหน้าจอสัมผัส รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto การจัดเก็บภายในห้องโดยสารทำได้อย่างชาญฉลาด มีที่วางแก้วหอไหล่จุดช่องเก็บของและกล่องเก็บของขนาดใหญ่เบาะหลังนั่งสบายพอสำหรับผู้ใหญ่ และห้องโดยสารค่อนข้างเงียบสำหรับรถกระบะด้วยการปรับปรุงฉนวนกันเสียงและลดเสียงเครื่องยนต์ ระบบปรับอากาศทำงานได้มีประสิทธิภาพ และในรุ่นสูงสุดมีแอร์อัตโนมัติแยกโซนคู่ ทำให้ทุกคนอยู่สบายแม้ในวันที่ร้อนที่สุด โดยรวมแล้วโตโยต้าลงทุนเพื่อให้ห้องโดยสารใช้งานง่ายและสะดวกสบายทั้งสำหรับงานและการเดินทางส่วนตัว มาต่อเรื่องราคาและความคุ้มค่า Toyota Hilux Champ รุ่นปี 2026 มีหลายรุ่นย่อยเพื่อตอบสนองผู้ซื้อหลายกลุ่มราคาจะแตกต่างกันไปตามเครื่องยนต์ รุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมรุ่นเริ่มต้นมีราคาสมเหตุสมผลเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถกระบะที่เชื่อถือได้ รุ่นกลางให้ความสมดุลระหว่างความสบายและสมรรถนะ ส่วนรุ่นท็อปมาพร้อมฟีเจอร์หรูหรา ระบบความปลอดภัยขั้นสูงและอุปกรณ์สำหรับลุยทางวิบาก ในเรื่องความปลอดภัยโตโยต้าให้ฟีเจอร์ขั้นสูงมากมายขึ้นอยู่กับรุ่นคุณจะได้ถุงลมนิรภัยหอไหล่จุดระบบเบรก ABS ระบบควบคุมเสถียรภาพและการทรงตัว ระบบควบคุมการลื่นไถลและระบบช่วยขับขั้นสูงเช่นการเตือนออกนอกเลนและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับตามรถคันหน้า ซึ่งทำให้ Hilux Champ ไม่เพียงแข็งแรงและสมรรถนะดีแต่ยังเป็นรถที่คุณวางใจได้ทั้งสำหรับครอบครัวและงาน สรุปแล้ว Toyota Hilux Champ รุ่นปี 2026 เป็นรถกระบะที่ครบเครื่องในทุกด้าน ดีไซน์ภายนอกแข็งแรงและดุดันสะดุดตา สมรรถนะเครื่องยนต์ทรงพลังทั้งลากจูงและลุยทางวิบาก ห้องโดยสารทำได้ลงตัวระหว่างการใช้งานและความสบาย พร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์ทันสมัย เบาะนั่งสบายและพื้นที่เก็บของชาญฉลาดระบบความปลอดภัยครบครันและมีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตามงบประมาณและความต้องการ ไม่ว่าคุณจะใช้งานเพื่อทำงานผจญภัยหรือขับในชีวิตประจำวัน Hilux Champ ยืนยันให้เห็นว่าทำไม Toyota Hilux ถึงเป็นหนึ่งในรถกระบะยอดนิยมของโลกมานานหลายทศวรรษ รถคันนี้ทั้งแข็งแรงเชื่อถือได้และหรูหราขึ้นกอว่าที่เคยหากคุณกำลังมองหารถกระบะที่รวมความสมบุกสมบันกับความสะดวกสบายและความหรูหรา Hilux Champ รุ่นปี 2026 สมควรได้รับการพิจารณาอย่างจริงจัง นั่นคือรีวิวแบบละเอียดของ Toyota Hilux Champ รุ่นปี 2026 สำหรับวันนี้ครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และอยากชมรีวิวแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์กดสมัครสมาชิก Auto World Review และเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกอัปเดตขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ